สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับวันนี้นะครับพามาชมการทดสอบระบบของเครื่องอัดฟางสตาร์ 1000 นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าจากทางศรีสะเกษได้เข้ามาจองไว้นะครับตอนนี้กำลังทดสอบระบบนะครับก่อนจัดส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าเป็น FC ของช่องเรานั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณนะครับมากๆเลยนะครับที่ ชื่นชอบในผลงานของทางร้านของเรานะครับ สำหรับคันนี้นะครับเราได้เช็คระบบการทำงานนะครับแล้วก็เก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับ ทางร้านของเรานะครับมีบริการจัดส่งนะครับลูกค้านะครับก็รอรับอยู่บ้านได้เลยนะครับ ขนาดก้อนฟางนะครับ32 42นะครับเป็นขนาดก้อนเล็กนะครับเท่ากับคูโบต้านะครับ น้ำหนักนะครับประมาณ820กิโลนะครับน้ำหนักเบานะครับสำหรับสตาร์ 1000 นะครับ ระบบการทำงานนะครับไม่จุกจิกนะครับใช้งานง่ายนะครับคล่องตัวนะครับ สนใจนะครับเครื่องอัดฟางขนาดเล็กเอาไว้ใช้งานนะครับสามารถโทรสอบถามนะครับที่เบอร์ 0879579453 0935732101 นะครับ ทางร้านของเรานะครับมีแค่2เบอร์โทรเท่านั้นนะครับช่องทางติดต่ออีกทางช่องทางนะครับก็คือทาง Facebook นะครับ ลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ สำหรับ FC หรือว่าลูกค้านะครับท่านใดที่มองหาเครื่องอัดฟางเอาไว้ใช้งานนะครับ สามารถนะครับเข้ามาชมที่ร้านของเราได้เลยนะครับมีหลายคันให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์นะครับนิวฮอลแลนด์อินเตอร์แมสซี่นะครับเวลเกอร์นะครับก็เข้ามาชมได้เลยนะครับที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เส้นสุรินทร์ 3,000 กม.ที่ 19นะครับหรือ search ทาง Google Map นะครับพิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับเข้ามาจองที่ร้านแล้วก็ทางออนไลน์นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ